สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยนะครับผม วันนี้ก็ เจอกับเราสองคนเหมือนเดิม เป็นยังค่อยได้มาปลุก สัมผัสเด็กเดินเดียงขึ้นแต่ว่าใหม่
เอา
นะ
ในที่เด็ดมาเด็กมื้อนี้
นะ
ได้ที่เด็ดมาเด็ก
ที่เด็ดยังไป
นะ
ได้มาใส่มาเด็กเดินเดียงขึ้น
ได้มาโดยว่าตั้งใจได้มื้อนี้
ว่าสิพักผ่อนแต่เว้นนี่อุตส่าห์นอนแล้วมื้อนี้
ก็ มื้อนี้ก็หลังจากกลับมาจากไอ้ วัดภู012แล้ว
อืม
ก็ว่าอยากไปหาอาจารย์ไข่นำส่งบุญให้ FC เพิ่น
โอ้อืม
ครับก็เลยแวะออกไปพุ่นมา
ครับผม
เข้าไปหาอาจารย์ไข่ก็2 ทุ่มกว่าพุ่นเด้
เข้าไปหาอาจารย์ใกล้2 ทุ่มกว่า
แม่นเพิ่นนอนเรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วไปเฮ็ดได้ไปปลูกผ้าบ่
ไปปลุกพระ
ไปสิเปลี่ยนฉายาให้เจ้าใหม่อยู่
<laughs> บัดนี้ ก็เลยเอาไอ้ปัจจัยที่ FC เพิ่นโอนมากับมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็ไปถวายอาจารย์ไข่เพราะว่าจะเข้าไปตะเวนกว่านี้แหละนัดเพิ่นไว้แล้วนะก็เลยบ่อยากเสียคำเว้าครับ
อืม ครับผม ครับผม
หลังจากที่ เสร็จสิ้น จาก ที่เข้าไปที่จุดประสงค์
ห่วยคือเว้ายากแต่ว่า
มันตื่นเต้นนี่
บ่
ตื่นเต้น
ฟังยากแต่
ก็เลยแยบๆถามว่าอาจารย์
ถามว่า
โค้งสุดท้ายแล้วดิ เป็นไงเมื่อคืนนี้มีหยังเคลื่อนไหวบ่ เอ้า มีอยู่ตัวหลังว่าซั่นเอ้ามี
มีอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ว้าย
<laughs> นี่ล่ะที่เด็ดนี่แหละที่เด็ดเลย
บ่ บ่ได้อยู่ดีตัวนี้
ครับ
มีคักมีแน่แต่ว่า
โอ้นึกว่ามันสิบ่ถามว่าซั่น
บ่เพิ่นถ่ายเฮาถามคือกัน
แมน แมนนึกว่ามันสิบ่ถาม
เพิ่นก็รุ่นคืออยู่คือกันเป็นยึกยักยึกยักอยู่เพิ่นก็ได้
เพิ่นก็ลุ้นอยู่กัน เพิ่นก็นั่งบิดอยู่กันว่าสิถามบ่เนาะ
อ่า
<laughs> ว่ามันสิบ่ถามว่าซั่นถ้าบ่ถามสิบ่เว้าว่าซั่น
เออ เออ
บัดนี้ก็เลยว่า เอ้าเป็นจังไดครับมีความเคลื่อนไหวมีอีหยังมาปู่มาย้ำตัวเลขให้อีกบ่คือจังไดว่าซั่นดอก
เออ
เพิ่นก็เลยว่า จักสิจังไดว่าซั่น
นี่
เพราะว่ามื้อใดมื้อวานบ่ที่เฮาเอาตัวเลขที่ทางอาจารย์ไข่บอกว่าความน่าจะเป็นที่เพิ่นสรุปให้ว่า ตัวเลขน่ะน่าจะเป็นตัวนี้ล่ะตามความคิดเห็นของทางอาจารย์ไข่
อื ม ครับผม
เนาะ มื้อวานเนาะเฮาลงคลิปไปแม่นบ่
ครับผม
น่าจะเป็นมื้อวานนี้แต่วันนี้เมื่อคืนมา
อืม
บาดนี้มาบ่ได้ฝันดิ
เอ้า
บ่แม่นฝัน
บ่เป็นฝัน
แม่น
เป็นหยังซั่น
ปิด
ปิดอีกแล้ว
ปิดบาดนี้ปิด
เป็นไดน้องวดนี้คันปิดจำงวดนั้นได้เลยล่ะครับว่าปิดนี่
แล้วบ่แม่นปิดเดียว
ปิดบ่แม่นปิดเดียว
ปิดปีปิด
ปิดปิดปิดโอ้ยเป่าลูกบิดดอกแนว เป่าลูกหวีดเอาดีๆผู้ใดมาเป่าลูกหวีดอยู่วัด ฮะผู้ใด
เพิ่นว่าจังซี่
อืม
เมื่อคืนนี้ดิสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนนี้เลย
อืม
ช่วงกำลังเสียบๆช่วง ว่าสินอนแต่ว่ายังบ่ทันได้หลับครับ
อืม
กำลังสลึมสลือกำลังสิหลับ มาปิดรถทั้งซ้ายว่าซั่น
อืม ปิดรถ
ครับ
ยุ่งน่ะ
บ่ละ
นี่ยังน่ะ
เสียงเว้าหั่นตัว
บ่
มากระซิบปิดหนึ่งว่าซั่นว่า
อืม
บ่แม่น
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 อ้าวเฮ็ดจังได๋ค่อยสิแม่นคือนั่นแม่นแต่
ผมก็ลุ้นอยู่
อืม
แม่นหยังน้อบัดนี้อาจารย์บ่แม่นว่าซั่น
บ่ว่าข่อยมีความเข้าใจ ว่า ปู่เพิ่นสิมาบอกพุ่นล่ะวันที่1ประมาณ4โมงแลงพุ่นล่ะเพิ่นสิบอก6โต
โอ้ย ฟังแล้วบ้าจน
ไฟตกเด้นี่
อ้าว ไฟตกบ่
อืม
อ้าวบ่เป็นหยังมาแล้ว
โอ้คันเว้าถึงเรื่องภูมิวัดคือเป็นซั่น
จังวะ
ห้วย
มันสิแม่นแล้วบ่บาดนี้ฮะ
โอ้ยมันสิถูกแล้วบ่เนาะเว้า
ฮะ
เฮากำลังเว้าถึงเรื่องภูมิวัดอาจารย์ไข่เด้นี่
หรือเพิ่นสิบ่ให้เว้า
อา
หรือจั่งใด
เพิ่นบ่อยากให้เว้าบ่หึเพิ่นบอกว่าอยากบอกโลดบ่
เพิ่นว่าจั่งซี้
บ่แม่น
บ่แม่น
เอาคันสิดับอีกเบิ่งดูไฟนี่
คลิปล่าสุดแม่นบ่
อืม
เฮาให้ตัวนี้ไปดิเพิ่นสรุปทางอาจารย์ไข่สรุปตัวเลขตัวนี้มาครับผม นี่คือตามความเห็นของอาจารย์ไข่คิดว่า
โอ้อันนี้ความเห็นเรา
แม่นนี่คือล่าสุดคือตัวนี้ครับเอาเบิ่งกล้อง
โอ้เอานี่ผมบอกกันนะครับผม เลขอยู่ในนี่คือความคิดเห็นของอาจารย์ไข่เด้
ครับ
เพิ่นมาวิเคราะห์แล้วเพิ่นมีความคิดเห็นว่าจังซี่
ครับแม่น
แต่ปู่มาเมื่อคืนมาปิดนี่ปู่ว่าบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น
ตัวนี้นี่061เนี่ยอาจารย์ไข่เพราะว่า ตอนที่ว่าฝันว่าเขาเอาไข่61คันรถมาถวายแม่นบ่
ครับผมครับครับ
อาจารย์ไข่เลยคิดว่าเพิ่นสิมาย้ำเลข61
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเป็น061เพิ่นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้
อืม อืมอืมอืม
061 ครับแล้วบัดนี้ ปู่ว่าเอา73 เอามันหนี
อืม อืม
แม่นบ่เอา73หนี
อืมอืม
บาดนี้ก็เลยเอาไว้เป็นตัวกันแม่นบ่ครับนี่
อืมอืมอืม
นะครับอาจารย์ไข่เลยว่า37นี่ปู่มันบอกว่าเอาหนีก็เลยเอาไว้เป็นตัวกัน
อืม
ครับก็เลยเอา39เป็นตัวรองแทน
อืม
บาดนี้เมื่อคืนมา หลังจากเขาเสนอคลิปนี้ออกไปนะ
อืม
นั่นละเพิ่นมาปิดว่าบ่แม่น
อืม
106ถืกแล้ว
บ่
เว้าจังซี่ฟังชัดๆเลยครับ บ่แม่น106ถูกแล้ว
โอ้บ่แม่น061
แม่น
106น่ะถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ก็ชัดเจนปานนั้นบ่เมื่อมาเที่ยวนี่
ก็ตอนแรกเพิ่นมาให้106ถูกบ่
โอ้มาแบบชัดเจนจังซั่นเลยน่ะ
แม่นครับ
บู๊ย
ก็ยังว่าผมนั่งฟังอยู่จนผมคิงลูกเนาะ
บ่
ก็โอ้สะดอกคือ เฮาเฮ็ดตัวนี้ออกไปนี่ คือบ่แม่นเพิ่นบอกว่า 061แม่นบ่คือเฮาพิจารณาแล้วก็อาจารย์ไข่เพิ่นก็มองว่า
บ่ อืม
เอารถเอาไข่มา61คันรถเนี่ย เป็นการมาย้ำตัวเลข61 แต่ว่าที่ไหนได้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
โอ้ยสมมุติว่าข่อยไปนำเจ้ามื้อนี้
<laughs> เป็นหยัง
คันโอ้คันข่อยไปนำเจ้านี่แม่นบ่เจ้าขนคิงลุกแม่นบ่ข่อยสิลุกก่อนขนคิงคันเป็นซั่น
<laughs> ยังบ่พอ
อืม
ยังบ่พอดิ
ยังบ่พออีก
ก็บอกแล้วว่าบ่ได้ปิดเทื่อเดียว
บ่โอ้ปิด
ก็ถึงบอกว่าปิดปีปิด
โอ้โหปิดรอบแรกนี่คือ 6 061บ่แม่น
ครับ
6 106น่ะแม่นแล้ว
เพิ่นบอกว่าบ่แม่นมาเว้าจังซี่เลยว่าบ่แม่น
อืม อืม
106ถูกแล้ว 106ถูกแล้ว
เออ อืม
นี่คือปิดแรก
ปิดแรก
ครับสักพักหนึ่งว่าซั่นนึกว่ามันสิจบแล้ว
อืม
ปิดมาอีกเทื่อที่สอง
ปิดที่สองอีก
ครับ
จะปิดคุ้มคักแน่แต่ว่าปู่เอ้ยบัดนี้
บาดนี้ เพิ่นบอกว่า73เอาคืนมาให้แล้วเด้อ
โอ้ หลังจากที่เพิ่นเกี่ยวไป
แม่น หลังจากที่ว่าบอก
เพิ่นบอกว่า73 มันขึ้นมาให้แล้ว
ครับหลังจากที่เพิ่นบอกว่า73น่ะเอามันหนี
บ่
ครับ
ห่วย
ล่าสุดมาบอกว่า73เอาคืนมาให้แล้ว
แน่ โอ้เปลี่ยนได้คือเปลี่ยนซั่นฮะ
ผมว่า เพิ่นก็สิ คือกันล่ะก็เพิ่นก็สิมีญาณทิพย์ของเพิ่นเนาะ
แม่นก็
ทางพุ่นก็สิมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาว่าสิเอาตัวนี้ไปออกดีบ่เนาะสิเอาตัวนี้ไปออกหรือสิเอาตัวนี้ไปแม่นบ่
ก็อันนั้นบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเฮา
ครับ
มันเหนือความคาดหมายทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ทั้งนั้นแหละ
ครับเหนือการรับรู้ของเฮาเนาะเหนือการรับรู้ของเฮาพวกนี้
อืม เพิ่นมีญาณทิพย์บั่นต่อไปหูแจ้งตาทิพย์เนาะ
ครับ แม่น
73มันขึ้นมาให้แล้ว
เอาคืนมาแล้ว
73หรือ37
73
73
73เอาคืนมาแล้ว
ในกระดาษนี่เป็น37เด้
แม่นในกระดาษที่เป็น 37คือตอนเพิ่นเอาหนีไงแต่ว่าอาจารย์ไข่ว่ากันไว้แน่
อืม ครับผม อืมตอนเพิ่นเอานี้เพิ่นเอา37หนีแต่ว่าเอาขึ้นมาเอา 73 นี่ประเด็น
แต่ว่า ครับเอา 37 หนี เอา73ขึ้นมา 73เอาคืนมาให้แล้ว73ก็คือตัวเก่าเพราะฉะนั้นเลขบ่ได้ไปไสเลขคือตัวเก่าตอนที่ปล่อยออกไปตองวดช่วงต้นงวด
ครับผม อืม โอ้ มันมีการตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลามีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาให้ว่าระทึกอยู่ตลอด
ครับ แมนมีความเคลื่อนไหวแต่ว่าบ่ได้เคลื่อนไหวไปไสดิ
เออเคลื่อนไหวอยู่หม้องเก่า
หมุนอยู่นำหมู่นี่ล่ะครับกุ๊ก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 กัวกัวกุ๊กกุ๊กกัวกัวอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
หมุน เออเอาง่ายๆมันคือนาฬิกาหมุนอยู่บ่เซาแต่ว่าอยู่ในเรือนนั่นล่ะ
ครับ แม่นครับหมุน
อืม
อ้อมเจ้าของอยู่หั่นล่ะ
อื
บ่ได้ไปไส
มอืม
นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์ไข่เพิ่นเว้ากับผมว่า งวดนี้นะ
อืม
ถ้าเลขเข้า
อืม
เพิ่นสิแจกไข่ 10,000 ฟอง
ถ้าเลขเข้าจะแจกไข่10,000 ฟอง
ครับ
อืม
ถ้าเลขอาจารย์ไข่เข้าอาจารย์ไข่สิแจกไข่ 10,000 ฟอง
10,000 ฟองเลย
ครับ เพราะว่า ในฝันน่ะเขาเอาไข่มาถวาย 61คันรถแม่นบ่
อืม อืมอืม
คือเอามาให้แจกคนแม่นบ่
ครับผม
ตามไอ้นี่เพิ่นว่าเอ้าเขามาถวายแล้วบัดนี้เราก็บ่ทันได้แจกอิหยังไปถ้าเลขเข้าก็คือกะสิเฮ็ดตาม
ครับ
ให้มันเป็นความจริงอะนะ
ครับผมครับ
ก็คือสิแจกไข่ 10,000 ฟองนะครับเอาเฮาก็มาลุ้นซอยกัน
เป็นซั่น
ครับ 10,000 ฟองนี่ก็บ่น้อยนี่สิบ่ ห่วย
โอ้บ่น้อยเด้อเลข 10,000 ฟอง
10,000 ฟองบ่น้อยนี่เนาะแผงหนึงก็30หน่วยเนาะ
ครับผม
30ฟอง
อาจารย์บ่ได้แจกยากหรอกคันเลขถือกงวดนี้ปั๊บนี่เพราะว่ามันเลขบ่หลายตัวมี FC เจ้าภาพมาโหลดซ้ำสิไข่นี่
<laughs> แม่นบ่
แม่นบ่โอ้ยอีหลี FC อย่าลืมว่า FC ช่องเฮานี่
ครับ
บ่แม่นธรรมดาเฮาพาไป
ครับ
เฮ็ดบุญวัดใดเพิ่นละลังวื่นๆไปบ่แม่นผู้บ่แม่นธรรมดาจิตใจเพิ่น
แม่นครับ ครับ
เนาะ
แม่นอีหลี
เป็นผู้จิตใจกว้างขวางว่านแม่น้ำทะเล
อันนี้ก็ต้องยอมรับอีหลี เฮาเฮ็ดเฮาสร้างก็บ่แม่นน้อยที่จะไป
โอ้ยบ่น้อยแล้วเนาะ
ว่าถ้าพาไปไสเพิ่นไปนะเพิ่นก็ไปเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็โอ้อยากเฮ็ดนำ
อยากเฮ็ดนำ
ครับ
ลางคนก็หลายลางคนก็น้อยแล้วแต่
แม่น แล้วแต่กำลัง
กำลังไผเนาะ
ครับ ผู้ยังบ่ทันมีกำลังก็ยกมือใส่หัวอนุโมทนาสาธุ เนาะก็เป็นจังซั่น
ก็ชัดเจน
ครับ
ก็สรุปเนาะสรุปตัวเลขให้เพื่อนแน่บัดนี้
สรุปตัวเลขนะครับตอนนี้ของอาจารย์ไข่ล่าสุดนะครับปูมาปิดแล้ว106
106เอาขึ้นมาให้แล้ว
ครับ ครับเป็น106เลขสลับไปสลับมานี่ก็คือเป็น
เลขเก้านี่เนาะ
ชัดเจนเลยคือ106เป็นเลขตัวเดิมที่ ตั้งแต่ตอนงวด
ตองวด
ครับส่วนเลข 2ตัว73เอาขึ้นมาแล้วครับ
หลัง เอาไป37แต่เอาขึ้นมาให้73
ว่าตอนแรกเพิ่นว่า73เนี่ยเอามันหนี
อืม
73นี่เอาหนีอาจารย์ไขเลยว่า
อืม
ในเมื่อปูเอานี้แล้ว
อืม
ก็เลยเฮ็ดเป็นตัวกันไว้แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อมันมาแต่ว่ามันอาจจะมา37เพิ่นก็เลยเขียนว่ากัน37ไว้นะ
อืม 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 อืม
หลังจากล่าสุดที่มาปิดนี่มันว่า73เอาขึ้นมาให้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็คงตัวเดิมที่106และ
อืม ครับ
73
ชัดเจนชัดเจน
ดีใจครับ FC อยู่
โอ้ดีใจดีใจจะว่าลางคนนี่โอ้ยค่อยซื้อตัวนี้แล้วเฮ็ดได้เนาะบาดนี้
นั่นละ
ผู้บอกเอาหนีไปแล้ว
ครับ73ได้ประมาณ50ใบแล้วดิว่าสั้นตอนที่คลิปที่ผ่านมาที่เฮาลงว่าปูเอา73นี้นะ
อืม บ่ อืมอืมอืม
ผมซื้อไว้50ใบแล้ว73 ว่าสั้น
อืมอืม
<laughs> มานี่เพิ่นก็สิดีใจอยู่ดอกเพราะว่าปูบอกว่าเอา73ขึ้นมาให้แล้ว
อืม ครับผม
เนาะ
ครับ
เอาก็ชัดเจนครับสำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์ไข่เดี๋ยวเขาก็มาดูน้ำกันเนาะ
อืมอืม
ถ้าปังงวดนี้คือ อาจารย์ไข่จะแจกไข่ 10,000 ฟอง
10,000 ฟอง
ถามมารับไข่น้ำกัน
เย่เย่
ครับผม
อืม
ได้ไปแล้วเวลาเท่าน่ะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไฟมีแนวสิเว้าอยู่จะโอ้ยเจ้าสิเฝ้าหนีไปใจ
ฮะเอาบ่ เอาติ <laughs> ไปนอนตัวเมื่อคืนนอนเด็ก
เดี๋ยว ช็อตนี่นี่
ฮะ
ทีเด็ดมาก
เด็ดครับเด็ด
ช็อตนี่
ช็อตสิต่อไปนี่จัดไหน
ช็อตต่อข่อยสิเว้า
เอาลองว่าบังดู
สิมาเฮ็ดคลิปต่อไปนี่ที่เด็ดมาก
ลองว่าบังดูสิเป็นตาตื่นเต้นน้ำบ่
จำได้ว่า เฮาถ่ายทำใน ไว้ งวดสองงวดมานี่
ครับ
เฮาสิมีการไปถ่ายทำเด็กน้อยผู้หนึง
น้องนัทสัมผัสผี
นัดมันหลายนัดโพดแต่ว่าให้รู้จักว่ามีเด็กน้อยผู้เดียวที่ชื่อนัด
ครับ แม่นครับ
น้องนัดเด็กสัมผัสผี
ครับ เป็นจั่งใด
เอ้า ปู่แปดศอกก็นำมาฮอดเฮียน หลังจากที่ได้ฝ้ายผูกแขนแล้ว ฝ้ายผูกแขนที่ฝากมาจากหั่น ปู่แปดศอกนำมาดิ
นำมาหาน้องนัท
แม่น
เพราะว่ามื้อนั้นปู่แปดศอกบอกว่าให้เอาฝ้ายผูกแขนปู่เนี่ย ไปผูกแขนให้น้องนัท
แม่น
ผูกยัง
ผูกแล้วแล้ว แต่ว่าบัดนี้ยายที่บอกว่าเอาออกซะ มันดำแล้ว
เอา คือว่าจั่งซั่นเนาะบาดนี้
ฟังซ้ำนี่
ฮะ
แต่มันที่เด็ดมันสิอยู่ในคลิปต่อไป ฟังซ้ำนี่ซะก่อน แล้วที่สำคัญไปกว่านี้เด้
ครับ
ผีน้อยก็มาอีก บาดนี้มาทั้งปู่แปดศอก มาทั้งผีน้อย
ฟังซ้ำนี่ ผีน้อย ผีน้อยมาอีก
เออ
โอ้ย มันบอกเลขคือมาจั่งใดอีกเนาะ
เอ้า บาดนี้ ฟังซ้ำนี่
ฮะ
คลิปต่อไปสิระทึกกว่านี้
โอ้ย บอกกันโลดบ่ได้บ่
บอกบ่ได้ บอกบ่ได้ มันคนละคลิป
เอา โอเค โอเค
เจ้าเว้าหลายแล้ว ว่ามันให้ข่อยเว้านำแน่แหม คลิปหน้า
เอา อ่ะ โอเคครับผม
โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกัน
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม